ยังเหลืออีกเมนูหนึ่ง
ยังเหลือเมนูหนึ่งจัดเลยครับ
อีกเมนูหนึ่งอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าเราให้เฉพาะแขก special ของเราได้กิน
ได้เลยครับผม
โอเคเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
มาโชว์กันนี่คือเมนูที่ทางร้านเราไว้มอบไว้สำหรับแขกพิเศษนะฮะ
ครับ โอ้โหนี่
ครับมา ปึ๊บเอาเลยครับว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหวอกว่าปลาร้าก็นี่แหละครับผม มันคืออะไรครับพี่เปิ้ลครับ
เขาเรียกกุ้งอยู่ในปาร์ตี้ฮะ
กุ้งอยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ Fire
ร้อนดังกับ Fire
ว้าวร้อนมันนี่เลยเมื่อกี้ร้อนมานี่เลย
เป็นไง เมนูพิเศษ เมนูพิเศษนะเสร็จแล้วเราราดนี่ด้วย
อ๋อ
นี่
โอ้โห
นี่ฮะ
นี่เป็นประติมากรรมของกุ้งนะครับกระทะร้อนนี่พี่เปิ้ลมาบอกว่านำเสนอในส่วนของกะหล่ำปีน้ำปลานะครับโรยกุ้งแห้งเป็นท็อปปิ้งมาแล้ว
นี่ฮะ กะหล่ำปีน้ำปลา ดูเป็นเมนูง่ายๆนะ
แต่ทำยากนะ
แต่คั่วยังไงให้ไหม้พอดี
อันเนี้ย
อันนี้อีกเมนูหนึ่ง
ครับพี่โอ้โหนี่
อยากจะให้ชิมเลยตัวนี้
คอลลาเจนเมื่อกี้ของเราสาย healthy ไปแล้ว
อยากจะให้ชิมตัวนี้ วิธีการกินตัวนี้คือลองเอาซีอิ๊วดำหวาน
นี่
แล้วก็
อ๋อ
นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
กินแบบนี้ดู
น้ำจิ้มแบบแซ่บๆอ๋อขออนุญาตครับผมขอบคุณครับ
ลองฮะลองฮะลอง
รสชาตินี้ไม่เคยกินจริงๆตั้งแต่เกิดมานะบอกได้เลยว่า adapt มากเลยที่แบบว่าเอาซีอิ๊วดำใช่ไหมครับซีอิ๊วดำเจอน้ำจิ้มซีฟู้ด คือน้ำจิ้มมันแซงกันมาเลยคุณคือแบบซีอิ๊วดำน้ำจิ้มซีฟู้ดซีอิ๊วดำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใครไม่เคยต้องลองนะ
ลองนะดีครับแปลกอร่อย
เขาเรียกหมูกรอบชาชูตัวนี้ตัวเอกของร้านฮะ
นี่ไม่ได้กุ้งธรรมดาครับกุ้ง คือใหญ่มากเนื้อกุ้งมีความหวานสดอร่อยเนื้อเด้งสู้ลิ้นนะครับ texture กุ้งนี่คือดีมากเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลงตัวครับ